กกต.สมุทรสาครได้จัดกิจกรรม Big Day รณรงค์ชวนให้ไปใช้สิทธิเลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ จังหวัดสมุทรสาครได้ดำเนินการจัดการเลือกตั้งล่วงหน้าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นไปด้วยความเรียบร้อย หลังเปิดให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์ที่ลงทะเบียนไว้ล่วงหน้าเข้าลงคะแนนตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา และปิดหีบลงคะแนนอย่างเป็นทางการในเวลา 17 นาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตามมติคณะกรรมการการเลือกตั้งที่กำหนดให้มีการเลือกตั้งล่วงหน้าพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะบรรยากาศในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครก็เป็นไปอย่างคึกคัก มีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่อง โดยนายอำนาจ เจริญศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสมุทรสาคร และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้ตรวจเยี่ยมการจัดการเลือกตั้ง การอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน และการให้ความช่วยเหลือผู้มาใช้สิทธิ์ ซึ่งภาพรวมนั้นก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ไม่มีเหตุขัดข้องค่ะสำหรับจังหวัดสมุทรสาครนั้นมีผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า นอกเขตเลือกตั้งรวมทั้งหมด 35,401 คน โดยประชาชนได้ออกมาใช้สิทธิ์ร้อยละ 84.82 โดยเมื่อปิดหีบแล้วในส่วนนี้ทางไปรษณีย์จะมารับหีบลงคะแนนเพื่อส่งไปยังจังหวัดต้นทาง เพื่อรอนับคะแนนพร้อมกันในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ค่ะ ส่วนผู้ลงคะแนนใช้สิทธิ์เลือกตั้งในเขตมีทั้งหมด 27 คน ปรากฏว่ามีประชาชนมาใช้สิทธิ 100% ค่ะ โดยในส่วนนี้หีบบัตรจะถูกนำไปเก็บณสถานที่เก็บบัตรของแต่ละเขตเลือกตั้ง
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดตั้งแต่ 18 นาฬิกา